สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสองสูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับซึ่ง เป็นสองสูตรเก่าที่เข้าตัวชนมานะครับงวดที่แล้ว สองสูตรนี้ลงไว้เทียบชนกัน ที่ เลขเจ็ดกับเลขสามนะครับ กับผลรางวัลที่ออก ห้าหกสาม หลักหน่วยบนนะครับ เลขสามนะครับเข้ามา เดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับว่าสองสูตรนี้จะได้ตัวไหนนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับ แล้วก็จะจับคู่ให้กับหลักสิบนะครับที่ ลงให้ดูก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาเหมือนกันแต่ว่าหลักสิบนี้อยู่คนละคู่นะครับงวดที่แล้ว วันนี้เดี๋ยวเรามาดูสูตรหลักหน่วยแล้วก็จะจับคู่ให้นะครับ เพราะว่ามองว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจนะครับ กับชุดตัวเลขคู่นี้นะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับสองสูตรเทียบชน สองสูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก แปดหกสามนะครับ สถิติเทียบชนจากสูตรที่สองนะครับที่เข้ามานะครับแต่สูตรที่หนึ่งเข้ามาก่อนนะครับเทียบชนจากสูตรที่สองที่เข้ามาจากงวดที่ออกแปดหกสาม เทียบชนก็เข้ามาสอง สี่ หก เจ็ดนะครับเจ็ดงวดติด ของงวดนี้นะครับเรามาดูสูตร ที่หนึ่งนะครับ สูตรนี้สถิติย้อนกลับไปได้อีกสี่งวดนะครับเข้ามายังไม่ผิดเป็นตัวเลขห้าตัวสูตรนี้ งวดแรกที่ลงสูตรนี้หนึ่งกุมภานะครับเข้ามา สิบหกกุมภานะครับก็เข้ามา หนึ่งมีนาคมก็เข้ามานะครับแล้วก็สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาที่ลงเห็นผลงานก็สี่งวดติดนะครับสูตรนี้แต่ก็เป็นตัวเลขห้าตัวมันก็เยอะนะครับ แต่ไม่เอาทั้งหมดนะครับเดี๋ยวมาวัดดวงวัดใจไปกับตัวชนนะครับผลรางวัลที่ออกนะครับของงวดที่ผ่านมาห้าหกสาม เลขสามนะครับเข้ามา หลักหน่วยบนนะครับ ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักร้อยบนนะครับบวกกันสองครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง แล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง ของงวดนี้นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกห้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้าได้เลขเก้านะครับตัวแรก สูตรนี้ตัวแรกลบหนึ่งนะครับ เก้าลบหนึ่งเหลือแปด แปดลบหนึ่งอีกนะครับ เหลือเจ็ด เจ็ดบวกสาม ได้สิบนะครับเอาตัวท้ายนะครับ แล้วก็ศูนย์บวกสอง ได้เลขสองนะครับ ลบหนึ่งลบหนึ่งบวกสามบวกสอง หนึ่ง เมษายนหกแปด จะมีมาหรือไม่นะครับจะไปต่อหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับแต่ก็เป็นตัวเลขห้าตัวนะครับ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ สอง สูตรที่สองนะครับ สูตรนี้ เข้ามาทีหลังนะครับ เทียบชนจากสูตรนี้นะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้คำนวณไว้เจ็ดศูนย์สามหกกับผลรางวัลที่ออก ห้าหกสาม เลขสามนะครับเข้ามา ของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรก ก็มาบวกด้วยหลักสิบหลักหน่วยของ เลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักแสนก็คือเลขเจ็ด หลักสิบ หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับหลักสิบคือเลขห้า หลักหน่วยคือเลขเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกเจ็ดเป็นสิบเก้า ได้เลขเก้าเพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับสูตรนี้สี่ตัว เก้า สอง ห้า แปด หนึ่งเมษายน หกแปดจะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับ ระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับ ก็จะมีเลขเก้า มีเลขสอง มีเลขแปด ชนกันอยู่สามตัวนะครับ ชนกันที่ เลขเก้า เลขสอง แล้วก็เลขแปดนะครับงวดนี้ชนกันสามตัว หนึ่ง เมษายนหกแปด จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ถ้าเราลองมาจับคู่ดูนะครับกับหลักสิบที่เราให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ เป็นสองสูตรเก่าเหมือนกันนะครับแต่ว่างวดที่แล้วอยู่คนละคู่นะครับ เป็นสองสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับของงวดนี้สูตรนี้สามหกเก้าสอง สูตรนี้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเทียบชนกันแล้วชนกันอยู่สองตัวเก้ากับสอง จับคู่กับหลักสิบที่เข้าตัวชนมานะครับหลักหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยที่เข้าตัวชนมา หลักสิบเก้ากับสองนะครับ หลักหน่วย เก้า สอง แปดชนกันสามตัวนะครับ จับคู่ก็จะได้หกคู่ชุดนะครับ เก้า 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 สอง เก้า แปด สอง เก้า สอง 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 แปด ท่านผู้ชมลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับชอบถูกใจตรงใจค่อยนำไปใช้นะครับ แต่ถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ เบื้องต้นตอนนี้สูตรเลือกคู่คี่นะครับ งวดที่แล้วเลข เลือกคู่คี่เลขบนนะครับ เข้ามาหลักร้อยและก็หลักหน่วยนะครับ ส่วนหลักสิบผิดนะครับเดี๋ยวงวดนี้ค่อยมาว่ากันนะครับ สูตรเลือกคู่คี่ แต่ถ้า พิจารณาเบื้องต้นตอนนี้ก็มองว่า น่าสนใจนะครับ หลักสิบก็น่าสนใจ หลักหน่วยก็น่าสนใจในชุดนี้ ส่วนมันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ก็ต้อง รอลุ้นนะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อ เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับ ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube ก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ